มากกว่าความภาคภูมิใจคือการได้ครอบครองคฤหาสน์หรูระดับ Super Luxury บนทำเลที่ดีที่สุดที่ถนนราชพฤกษ์ช่วงต้น เป็นบ้านตัวอย่าง Fully Furnished มีลิฟต์แก้วส่วนตัวและสระว่ายน้ำส่วนตัว คุณอาจเป็น1ใน 12 ของ Q12 ราชพฤกษ์หลังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ RE/MAX GreenWay นะคะ วันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่จะได้นำเสนอคฤหาสน์หรูนะคะ บนทำเลมีศักยภาพมากๆ ตั้งอยู่ริมถนนราชพฤกษ์นั่นค่ะ นั่นก็คือโครงการ Q12 ราชพฤกษ์ค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นระดับ Super Luxury นะคะ อันดับหนึ่งจาก Quality House ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็คือเป็นทำเลที่อยู่ใกล้สาทรมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีความพิเศษอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่นี่อย่างแท้จริง ข้อแรกค่ะก็คือเป็นโครงการนะคะที่มี Limited Edition เพียง 12 คฤหาสน์เท่านั้นค่ะ เป็นโครงการที่ระดับ Super Luxury นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดก็ตามนะคะ ที่กำลังมองหาคฤหาสน์หรูริมราชพฤกษ์ก็ไม่ควรพลาดที่จะชมบ้านที่โครงการนี้ค่ะ ความพิเศษที่2นะคะก็คือจะเป็นบ้านที่นะคะมีสระว่ายน้ำยาวรอบโครงการถึง 280 เมตร ซึ่งก็มีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ย 13 ไร่นะคะ พื้นที่โครงการทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20 ไร่ ถือว่าโครงการนี้ให้พื้นที่ส่วนกลางได้มากจริงๆค่ะ แล้วข้อที่ 3 นะคะก็คือเป็นโครงการที่มีระดับ การดูแลรักษานะคะ 4 ระดับด้วยกันเลยค่ะ ทั้งประตูทางเข้านะคะ แล้วก็ประตูที่ 2 แล้วก็มี CCTV นะคะ รอบโครงการเนี่ย 22 ตัวแต่ละหลังนะคะ ก็จะมี CCTV ให้อีก 4 ตัวด้วยกัน มี fence นะคะ ตัวรั้วนะคะที่เป็น Magnetic Sensor นะคะ รอบโครงการเลย ทำเลที่ตั้งนะคะ ก็เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ติดถนนราชพฤกษ์ช่วงต้นนะคะ จุดสังเกตแรกเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงข้ามนะคะ The Circle ราชพฤกษ์ซึ่งก็มีร้านอาหารที่เป็นระดับ Luxury นะคะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะคะ ของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยระดับ High Class จริงๆค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่โครงการนี้นะคะ จะเข้าเมืองก็ถือว่าสะดวกมากนะคะ เพราะว่าห่างจากสาทรประมาณแค่ 12 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงเราตามไปดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านนะคะคฤหาสน์หรู ที่ Q12 ราชพฤกษ์หลังที่จะพาชมวันนี้แล้วค่ะ แค่เริ่มต้นนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วค่ะสำหรับ Automatic Car Parking ที่สามารถนะคะจอดรถหรูได้มากถึง 4 คันทีเดียวค่ะ ก็ถือว่าจอดได้แบบสบายๆ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ชมคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะอยากได้บ้านหลังนี้ค่ะคฤหาสน์หรูหลังนี้นะคะ จะเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เป็นการออกแบบที่สวยมากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินนะคะ 287 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ ได้มากถึง 1,000 ตารางเมตรทีเดียวค่ะ ซึ่งมีความพิเศษมากๆตรงที่บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ Fully Furnished ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ติดตามไปชมข้างในกันต่อ ที่เนี่ยจะบอกว่ามีทั้งลิฟต์แก้วสระว่ายน้ำส่วนตัวและการตกแต่งที่สวยจริงๆค่ะ ยังไงตามอ้อมมาเลยนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อก็เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านที่ Q12 ราชพฤกษ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ที่อ้อนำทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ Luxury Entrance Hall ตรงจุดนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นประตูนะคะ ขนาด Oversize มาก แล้วก็ตรงจุดนี้ต้องบอกว่ามีความโอ่โถง แล้วก็อลังการจริงๆค่ะ ลองดูสิคะ เรื่องการตกแต่งเนี่ยมีทั้ง chandelier นะคะ แล้วก็แสงไฟประดับ ต้องบอกว่าตรงจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งระหว่างตัวพื้นนะคะ จนถึง ceiling ข้างบนเนี่ยมากถึง 8 เมตรเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น double volume ค่ะสำหรับบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ที่ส่วนใหญ่ก็อยากจะมีตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ส่วนตรงบริเวณที่อ้อยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็น foyer นะคะ ในส่วนที่รับรองแขกนะคะ จะมีทั้งจุดนั่งเล่นนะคะ จุดรอเพื่อพูดคุยกันตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำ take view จากทุกห้องได้เลยนะคะจะเห็นสระว่ายน้ำหมดเลย ประกอบกับฝ้าเพดานที่ตรงจุด foyer ส่วนนี้นะคะ ก็จะมีการฝังลำโพงไว้นะคะ ระหว่างคอยค่ะ ก็ยังมีเสียงเพลงบรรเลงนะคะ ของเปียโนหรือเสียงเพลงบรรเลงที่เราสามารถเปิดภายในบ้านค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่จริงๆค่ะ 1,000 ตารางเมตรเนี่ยมีครบทุกฟังก์ชันจริงๆค่ะ ซึ่งก็จะเป็นบ้านที่มีทั้งปีกด้านซ้ายแล้วก็ปีกด้านขวานะคะ เดี๋ยวยังไงตามอ้อไปดูฝั่งด้านขวามือของอ้อก่อนเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะออก็อยากจะนำทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่ห้องที่เป็นไฮไลท์อีกห้องหนึ่งนะคะ ของคฤหาสน์หลังนี้ที่ตั้งของห้องนี้นะคะ ก็คืออยู่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ แล้วก็ติดกับสระว่ายน้ำส่วนตัวของหลังนี้เลยนะคะ เรียกว่าห้อง Panoramic Living Room ค่ะ เป็นห้องรับรองขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบทรงกลมนะคะ ที่สามารถ take ทั้งวิวสวนนะคะ แล้วก็ take ทั้งวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องรับรองที่อลังการจริงๆค่ะ เน้นความโปร่ง แล้วก็ความสูงของห้องนี้นะคะ ซึ่งการตกแต่งภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งไว้เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วก็รองรับที่นั่งนะคะ ได้มากกว่า 10 ที่นั่งด้วยกันทีเดียวเลย เพราะว่าเป็นบ้านแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน เราก็พยายามคุม Mood and Tone นะคะ ให้มีความสอดคล้องกัน โดยใช้สีผสมผสานระหว่างสีขาวนะคะ แล้วก็สีเข้มๆ ถ้าเกิดว่ามองไปทางฝั่งนี้เราก็จะเห็นในส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวอ้อกำลังจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะคะว่าเป็นห้องอะไรกันบ้าง แต่ก็น่าสนใจไม่แพ้ทางฝั่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราตามไปดูอีกห้องนึง ตามกันมาเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง home theater นะคะที่ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของคฤหาสน์หลังนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้จะมีการตกแต่งด้วยม่านทึบนะคะ เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วปิดไฟก็จะได้feeling เหมือนอยู่ในโรงหนังทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีการตกแต่งวางโซฟานะคะ แล้วก็เครื่องเสียงพร้อมโทรทัศน์ขนาดใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้อง shoe room นะคะ เป็นห้องสำหรับไว้เก็บรองเท้าที่สามารถเก็บรองเท้านะคะ ได้มากถึง 150 คู่ค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนที่นั่งใส่รองเท้าได้สะดวกสบายก่อนออกจากบ้านด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ถัดจากห้อง shoe room เมื่อสักครู่ที่พาชมนะคะ ติดติดกันค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้น 1 ซึ่งที่ตั้งของห้องนี้ก็อยู่ห้องบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ก็ถือว่าสะดวก ห้องนี้จะบอกว่ามีการตกแต่งทุกอย่างอะไว้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะแต่งหน้านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถูกประดับตกแต่งไว้ด้วยหินอ่อน อุปกรณ์ห้องนี้ถือว่าตอบโจทย์ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กมากๆ Mood and Tone ห้องนี้ก็จะตกแต่งออกเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาล หัวเตียงก็ยังสามารถเปิดหน้าต่างเพื่อ take view หน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะก็คือจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง แล้วก็เป็นจุดที่เชื่อมโยงกับตัว Walk-in Closet ด้วยค่ะ โซนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นห้อง รับรองอีกห้องหนึ่งเนาะก็คือเป็นห้อง The Elegance Dinner Room นะคะ โซนนี้ก็เป็นจุดรับประทานอาหารนะคะ ก็รองรับได้ประมาณ 10 ที่นั่งเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างต้องบอกว่าเป็นพรีเมียมแล้วก็oversize มากๆจริงๆค่ะ ดูเก้าอี้สิคะ คือนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ห้องนี้จะได้ห้องที่take view สระว่ายน้ำได้เช่นกัน เรียกได้ว่าทุกห้องเนี่ยใกล้ชิดธรรมชาติได้หมดเลย การตกแต่งของห้องนี้นะคะ ก็ยังมีchandelier นะคะ มีการทำฝ้านะคะ ให้ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งก็ตอบโจทย์นะคะ เมื่อห้องรับประทานอาหารอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวฝรั่ง มีตู้ไวน์นะคะ wine cellar สำหรับคนที่ชอบดื่มไวน์เนี่ยอ้อว่าเหมาะเลยนะคะ ถัดจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นที่ทำไว้เป็นแบบ built-in เรียบร้อยเลยค่ะ ดูเนียนๆไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นตู้เย็น แต่ต้องบอกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นี่นะคะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นวัสดุนำเข้านะคะ จากประเทศเยอรมัน ยี่ห้อซีเมนส์ทุกจุดเลยทีเดียวค่ะ ถัดจากตรงส่วนนี้นะคะ อันเนี้ย ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนของ island ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็จะได้อารมณ์ว่า Family นะคะ ก็มาทำอาหารเล็กๆ น้อยๆ ตรงบริเวณนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปใช้ครัวไทยด้านนอกก็ได้ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็มีเครื่องล้างจาน ตู้ชงกาแฟนะคะ ครบจริงๆค่ะ มีเครื่องดูดควันบริเวณนี้ แล้วก็มีเตาไฟฟ้า 4 หัวด้วย อันนี้ก็จะเป็นตู้อบนะคะ แล้วก็เป็นไมโครเวฟ ที่นี่ใช้วัสดุอุปกรณ์พรีเมียมจริงๆค่ะ ถัดจากห้องในส่วนของครัวฝรั่งแล้วนะคะ ห้องนี้ก็คือเป็นครัวไทยนะคะ ซึ่งก็จะมีประตูกั้นนะคะ ระหว่างห้องนี้ด้วย ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ตรงโซนนี้ก็คือจะมีอ่างล้างจานนะคะ เครื่องดูดควัน แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็น area ซักล้างได้ เปิดประตูด้านข้างก็สามารถไปตากผ้าด้านหลังบ้านได้เลยค่ะ ไม่ต้องตากผ้าหน้าบ้านนะคะ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนึงถ้าเกิดว่าจะทำครัวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ห้องนี้อ้อว่าตอบโจทย์เลย เดี๋ยวยังไงเราตามไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ ถัดจากห้อง Dining Room นะคะ ที่มีจุดเชื่อมต่อตรงด้านนี้ก็ยังมีกระจกนะคะ บานเปิดปิดทั้งสองฝั่ง หากว่ามีแขกเข้ามาในตัวบ้านเราก็สามารถที่จะปิดกระจกฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ยังได้ความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าห้องนี้ feeling ดีมากๆเลยค่ะ ก็คือเป็นห้องเหมือนจิบชากาแฟนะคะ ในตอนเช้ารองรับขนาดที่นั่งห้องนี้ 4 ที่นั่งค่ะ แล้วก็ยังได้วิวนะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็บรรยากาศสวนรอบๆตัวบ้านด้วยนะคะ ถัดจากห้อง Tea Room นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้อง Glass Room นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นห้อง Skylight นะคะ ที่จะบอกว่าใช้งานได้นะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยทำไมถึงใช้ได้ทั้ง2เวลาคะ ก็เพราะว่าด้านบนค่ะ จะเป็นผ้าม่านนะคะ อัตโนมัติจากเคซี่มีรีโมทนะคะ เปิดปิดได้ พอเปิดแล้วเนี่ยเราก็ในยามค่ำคืนนะคะ สามารถมองเห็นดาวนะคะ จากในบ้านได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้ take view สระว่ายน้ำส่วนกลางของโครงการด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นตอนกลางวันบ่ายๆนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกร้อนนะคะ เราก็กดรีโมทปิดผ้าม่านห้องนี้อ้อถือว่าห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายมากค่ะ เพราะว่าวิวเกือบจะ 360 องศาเลยนะคะ กระจกรอบด้านเลย เป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหลังบ้าน ติดกับสระว่ายน้ำของส่วนกลาง ก็ให้ความรู้สึก relax ดีค่ะสำหรับห้องนี้ ก็เดี๋ยวไปดูห้องไฮไลท์อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้อง steaming ห้องซาวน่า เหมือนเป็นสปาเลยค่ะ ตามมานะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อ้อก็เข้ามาอยู่ในห้อง steaming นะคะ ที่อยู่บริเวณชั้น 1 ด้านข้างๆบ้าน ก็คือเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากสำหรับที่เราจะไปแช่ตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่างจากุซี่ขนาดใหญ่ พอเราสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ take shower ฝั่งนี้ได้ ก็จะมีพวกสุขภัณฑ์ที่เป็นแบบอ่างล้างหน้านะคะ 2 อ่าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าห้องนี้ได้ขนาดใหญ่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ หากว่าเราสปาเสร็จเราจะไปว่ายน้ำนะคะ ในสระว่ายน้ำส่วนตัว หรือจะเดินออกไปสระว่ายน้ำส่วนกลาง ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ได้ทราบภาพรวมของชั้น 1 ครบถ้วนแล้วนะคะ ซึ่งหลังเนี้ยจะบอกว่าเป็นคฤหาสน์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นก็คือลิฟต์แก้วค่ะ เป็น Luxury Lift นะคะ ซึ่งก็อำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับคนที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดนะคะ ก็มีลิฟต์แก้วตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์หรูมากๆ มีแอร์ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็สามารถกดขึ้นไปที่ชั้น 2 ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พอเราปิดประตูปุ๊บนะคะ ก็จะขึ้นชั้น 2 ได้สะดวกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินขึ้นบันไดที่เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันดีกว่านะคะ ตามไปดูในส่วนของชั้น 2 กันค่ะ ขณะที่เราขึ้นที่ชั้น 2 นะคะ ต้องบอกว่าบันไดเนี่ยกว้างมากเลยค่ะ เดินขึ้น 2 คนนะคะ ก็ถือว่าสะดวกจริงๆค่ะ ได้ทั้งความหรูหราแล้วก็โอ่อ่านะคะ ประดับไปด้วยตัวพื้นเนี่ยเป็นหินอ่อนนะคะ ใช้สีอ่อนๆ สมเป็นคฤหาสน์หรูของ Q House จริงๆค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการประดับนะคะด้วย chandelier 2 ชุดนี้ ซึ่งก็ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูมีสีสันค่ะ การตกแต่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ มุมนี้พอเราอยู่ที่ชั้น 2 แล้วเนี่ยมองลงไปอะค่ะ เราก็ยังเห็นที่ชั้น 1 นะคะ สามารถมี participate กับคนในครอบครัวได้มุมนี้นะคะ ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ย พอเป็นโถงกว้างๆใช่ไหมคะ ก็ยังมีจุดนั่งพักตรงบริเวณนี้นะคะ มานั่งคอยเพื่อจะลงลิฟต์ตรงนี้ก็ยังได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโถงลิฟต์นะคะ ซึ่งภาพรวมของชั้น 2 นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ห้องนอนค่ะ แล้วก็ 4 ห้องน้ำนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวทุกห้องเลยก็คือมีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ เดี๋ยวยังไงอ้อพาไปดูห้องแรกนะคะ ที่อยู่ stand alone บริเวณด้านหลังบ้าน เดี๋ยวตามมาดูห้องแรกกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะอ้อก็พาทุกท่านนะคะมาสู่ห้องแรกเป็นห้องนอนรองจาก Master Bedroom ค่ะ เป็นห้อง Octagon นะคะ Bedroom ซึ่งเป็นห้องนอนแปดเหลี่ยมค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ มาก ๆ เลยเพราะว่าได้เพดานสูงนะคะ 3 เมตร แล้วก็มีกระจกรอบ ๆ ห้องเนี่ย สามารถ take view ได้ 180 องศาเลยค่ะ ซึ่งโห คือแบบว่าห้องนี้มันก็จะอยู่ห้องด้านบนนะคะของห้องที่ เป็นห้อง glass room อะค่ะ ก็จะได้วิวเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองไปฝั่งนี้ก็จะได้ take view นะคะสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วก็สระว่ายน้ำของโครงการด้วยนะคะ อย่างตรงที่มีการตกแต่งตรงชุดนี้ค่ะ ก็จะออกเป็นโทนสีที่ออกเทาๆนะคะ ก็ไม่เข้มมากแล้วก็ไม่อ่อนมาก ให้ความรู้สึกว่าพอเข้ามานอนในห้องนี้เราก็ให้ความรู้สึกว่าอบอุ่น เตียงชุดนี้ก็เป็นเตียงขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านฝั่งนี้ก็จะมีการตกแต่งนะคะ ที่เป็นในเชิงฮวงจุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยเราใช้เป็นรีโมทควบคุมผ้าม่าน มันก็จะทำให้เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยก็ได้ take view 180 องศาเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ก็คือมี walk-in closet นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งในห้องน้ำส่วนตัวค่ะ มีbathtub ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมห้องนอนอีก 3 ห้องนะคะ ที่อยู่ทางปีกซ้ายของตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องแรกนะคะ ฝั่งปีกซ้าย ซึ่งที่ตั้งของห้องนี้ก็คือจะอยู่ห้องบริเวณด้านหน้านะคะ เป็นห้องนอนที่ได้ take view ฝั่งสวน ไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงนี้นะคะ ซึ่งมีการตกแต่งออกเป็นสีขาวๆครีมๆนะคะ ก็เป็นสไตล์สวยคลาสสิก ให้ความรู้สึก warm ๆนะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ถูกออกแบบนะคะ ให้ดูมินิมอลนะคะ แล้วก็เหมาะกับเด็กๆรุ่นใหม่เลยห้องนี้เป็นห้องเด็กได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องน้ำกับ walk-in closet ฝั่งนี้นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นห้องนอนที่ถัดจากห้องแรกที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งก็อยู่ติดๆกันเลย ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องที่อยู่ด้านข้างตัวบ้านนะคะ การตกแต่งของห้องนี้ต้องบอกว่าตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะคะ วางเตียงขนาด king size นะคะ แล้วก็หัวเตียงเนี่ยมีการกรุไว้เรียบร้อยแล้ว มุมนี้ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ มี space เหลือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ห้องนี้จะเป็นแบบธีมแบบขาวๆเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูทันสมัยมากเลย แล้วฝั่งด้านซ้ายเองเนี่ยมีกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ รับแสงได้แบบคือดูสว่างมากๆเลย สามารถเดินนะคะ ออกไปฝั่งนี้เป็นระเบียงด้วยนะคะ ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าโปร่งขึ้นไปอีก ห้องนี้ก็คือจะมีในส่วนของ walk-in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวเหมือนกันเลยนะคะ การตกแต่งเขาก็จะใช้ตัวกระจกนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูทันสมัยนะคะ แล้วก็ไม่ทึบนะคะ และแล้วก็มาถึงนะคะห้อง Master Bedroom นะคะ ที่เป็นห้องไฮไลท์ของคฤหาสน์หรูหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวตามมาชมเลยนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นห้องที่มีความหรูหรา แล้วก็ทำเลที่ตั้งก็ดีมากๆด้วย ที่ตั้งของ Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งก็จะได้วิวนะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวของสระว่ายน้ำของโครงการด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือจุดแรกนะคะ พอเข้าจากประตูที่มันเป็น oversize มากๆเลยนะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยบานไม้สักด้วย เข้ามาก็จะเจอ living room ฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถนั่งได้ 2-3 คนเลยนะคะ บางทีเด็กๆอาจจะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเข้าห้องนอนอย่างเงี้ย ก็เป็นมุมที่รีแลกซ์ดีนะคะ ถัดไปเนี่ยก็มีการตกแต่งที่บังตา แต่ก็ดูไม่อึดอัดนะคะ โซนเนี้ยก็เป็น partition ที่ใช้เป็นกระจกนะคะ ก็ดูให้ความสว่างด้วย แต่ก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยระหว่าง living area นะคะ กับส่วนของที่วางเตียงนอนจุดพักผ่อนมุมนี้ค่ะ ห้องนี้ตกแต่งออกเป็นสีครีมโทนอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้เราเปิดม่านนะคะ ก็จะ take view ในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ มุมนี้ถือว่ากว้างมากเลยนะคะ แล้วส่วนนี้ก็คือ สามารถวางเตียงแบบ King Size อะค่ะ แล้วก็มีการกรุหัวเตียงไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้ความหรูหรานะคะ แล้วก็ได้ความสบายๆด้วยสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ และจุดสำคัญต่อไปนะคะที่ภูมิใจนำเสนอค่ะ จุดที่ 3 นะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของจุดแต่งหน้านะคะ แล้วก็เป็นส่วนของตัว Walk-in Closet ที่อยู่เชื่อมกับห้องนอนนะคะ ซึ่งก็ได้ห้องใหญ่มากๆเลย โซนนี้จะบอกว่า Walk-in Closet อะค่ะ เพียงพอเลยนะคะสำหรับผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ แยก his and her ได้สบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตู้เก็บนี่ เยอะจริงๆค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือเป็นห้องน้ำนะคะในห้อง Master Bedroom ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็แต่ละส่วนในห้องน้ำเนี่ยก็ถูกจัดแบ่งไว้เป็นฟังก์ชันนะคะ ตอบโจทย์เลยถ้าหากว่าอยากจะเป็นจากุซี่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นไซส์เดียวกับห้อง steaming ที่ชั้น 1 เลยนะคะ มีระบบนวดตัวด้วยนะคะสองท่านนี้สบายๆเลยค่ะ นอกจากตรงที่เป็นอ่างจากุซี่แล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนที่เป็น shower room แยกส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ แล้วพอเราเลื่อนมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะคะ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่มีระบบ control ถือว่าทำไว้เรียบร้อยนะคะ อ่างล้างหน้าก็ยังได้ถึง 2 ชุด แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ด้วย ห้องนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์จริงๆค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมคฤหาสน์หรูที่สุดแห่งความอลังการจาก Quality House นะคะ หากท่านใดนะคะสนใจอยากจะใช้ชีวิตแบบ Exclusive ในสังคมคุณภาพ สามารถนัดชมคฤหาสน์หรูหลังนี้ได้กับอ้อที่เบอร์ 0898968724 ค่ะ หรือหากท่านใดนะคะอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธน ราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พระราม 2 ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย